กับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านว่า อายุของคนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าการบริโภคนะฮะแล้วคนจะอายุจะสั้นนะครับก็เลยกลับมามองในเรื่องของ ผู้สูงอายุว่าเปิ้นบริโภคอย่างนะฮะ เลยเกิดกิจกรรมนะครับ อย่างที่ท่านได้นำเรียนเมื่อกี้ว่าผู้สูงอายุเยอะนะครับ เป็นตำบลแม่ซุกเนี่ยเกือบ 100% นะครับ ทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและท้องที่ท้องถิ่นเนี่ย กับรพสตจะร่วมกับอสมจะร่วมกันไปดูแลผู้ป่วยนะฮะซึ่งพวกนี้จะมีกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่จะมอบแพมเพิร์สให้ ผู้ป่วยติดเตียงนะครับก็ กำนันอีกคนหนึ่งนะฮะที่ก็ต้องไปมอบต้องไปดูแลนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณ17รายติดเตียงนะครับ17รายนะ โดย ทางพ่อกำนันพ่อหลวงบ้านเนี่ยกำนันมาทิ้งนะครับในเจ้าบ้าน คือจะมีอย่างไรแจ้งมาทางอบตนะครับแจ้งมาอบตอะไรที่เขาประสานได้นะฮะประสานได้กับเรื่องของสาธารณสุขกับนักพัฒน์นะฮะที่มาช่วยกันนะฮะเอางบประมาณห้องนะครับมาดูแลนะฮะคือ ผมยอมรับว่าพ่อกำนันได้ใส่ใจเรื่อง ของพี่น้องชาวบ้าน ที่อยู่เพราะมอบหมายนโยบายให้คนหลวงบ้านทุกหมู่บ้านว่าเอามาช่วยกันดูเด้อ ว่าบ้านไหนติดเตียงหรือว่ามีอย่างห้องนะฮะ ทางงบมีข้างนอกได้ปกติหามานะฮะอย่างประสานอาจารย์มุกดาห้องนะครับ ซึ่งอาจารย์มุกดาก็ประสานทางนักพัฒน์ทางอบตอยู่ละแต่พอกำนันก็ยังไปอยู่นะครับครับขออนุญาตนำเรียนครับ
ครับก็ ต้องขอชื่นชมภาคีเครือข่ายของตำบลแม่ซุกนะครับว่า
ฮัลโหลเจ้า
แถมนิดเดียวนะครับ <laughs> มีแถมเรื่องก็คือ เอาเชิญครับเชิญครับ
ท่านอู้ประกำกันแล้วเจ้าจะได้รอบเดียวจบไปแล้วเจ้าที่ตะกี้นะเจ้าที่ท่านมามีแถมนิดเดียวเจ้าเพื่อจะได้ข้อมูลตรงประเด็นนี้เลย
ครับ แหมประเด็นหนึ่งก็คือ มาปัญหาของแม่ใจเนาะมันจะปัญหาแม่ใจตั้งจังหวัดพะเยาเลยด้วยซ้ำกันแล้วก็ ถึงแม่ใจก็มีด้วยเรื่องของ วัณโรคเนาะ ทีนี้ก่อนจะไปถึงวัณโรคเนี่ยในเต่าที่เขาวิเคราะห์ของจังหวัดพะเยาเนี่ยนะครับ ในปีนี้ มันมีกลุ่มวัณโรคเกิดขึ้นกับกลุ่มใหม่ ก็คือกลุ่มตัวท่องว่าขี้เหล้าหลวง นะครับผู้ที่กินเหล้าด้วยกันเป็นกลุ่มนี่นะครับนะประเภทที่ แมลงมากับปลากับตั้งวงนะครับนะแก้วเดียว หลอกวงนี่นะครับนะผลสุดท้ายมาติดทั้งกลุ่มเนาะผมพูดว่ากลุ่มขี้เหล้าหลวงของตำบลแม่ซุกเนี่ยนะที่ ผมว่ามีหลายกลุ่มครับทั้งตำบลครับมีประมาณสักกี่กลุ่มครับ
เดี๋ยวท่านนักพัฒน์นะฮะเนาะก็เพิ่งทำกิจกรรมผ่านมาเนี่ยฮะ เดี๋ยวพอกำนันต้องยึดเตาตรงนี้นะ
เจ้า เจ้าก็ ดุจดาวแก้วมีนะเจ้าผอ.ของสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมอบต.แม่สุกนะเจ้าก็ขออยากจะนำเรียนในเรื่องของงานด้านสาธารณสุขในพื้นที่ที่ทางกกำนันรวมถึงภาคีเครือข่ายองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สุกนะเจ้ารพสตรวมถึงพี่น้องอสมนะเจ้ารวมถึงทุกภาคีเครือข่ายที่ได้ทำนะเจ้าในเรื่องของประเด็นแรกในส่วนของสังคมผู้สูงอายุใจเจ้าเอาสาวกว่าแล้วเจ้า สาวกว่าเปอร์เซ็นต์นะเจ้า ซึ่งนะเจ้าในแม่สุกเตรียมความพร้อมโดยของทางชมรมผู้สูงอายุตำบลแม่สุกค่อนข้างเข้มแข็งนะเจ้ามีป่อหลงซักนะเจ้ารู้สึกมาตัวนะเจ้าเนาะประธานนะเจ้าประธานชมรมผู้สูงอายุที่เป็นคีย์แมนในการรวมใจในการทำงานด้วยกันนะเจ้าซึ่งตรงนี้เรามีการรองรับก็คือเราได้รวมโครงการเกี่ยวกับ ผู้สูงอายุเอเน็ตนะเจ้าในการให้ข้อ ความรู้ในการปฏิบัติตัวรวมถึงให้ข้อมูลความรู้กับกลุ่มเตรียมการที่อายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไปนะเจ้าอันนี้ก็ซึ่งคณะทำงานก็คือผู้นำชุมชนอสมทุกท่านของเราเนี่ยเป็นกลุ่มเตรียมการทั้งหมดเลยเพื่อเอาขยายผลว่าจะใครจะเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุอย่างไรนะเจ้าอันนี้ประเด็นแรกนะเจ้าในส่วนของโรงเรียนผู้สูงอายุนะเจ้าก็ค่อนข้างเข้มแข็งนะเจ้าเรามีโรงเรียนผู้สูงอายุวัดปันเจิงนะเจ้าโรงเรียนผู้สูงอายุวัดปันเจิงแล้วก็รวมถึงชมรมผู้สูงอายุวัดปันเจิงที่ได้รับรางวัลชนะเลิศมานะเจ้าเนาะเจ้าซึ่งวันนี้ก็ได้มีกิจกรรมเหมือนกับที่ท่านนายกได้นำเรียนไปตะกี้นะเจ้าและตั้งแต่นั้นนะเจ้าเราเตรียมภาพความพร้อมในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุตอนนี้เราทำวิจัยกับม.จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะเจ้าจะเก็บข้อมูลผู้สูงอายุนะเจ้ามาดูที่เป็นผู้สูงอายุแล้วมาดูว่าอะไรคือสิ่งที่เราจะต้องทำให้เปิ้นอยู่อย่างมีความสุขนะเจ้าเนาะบ่ซึมบ่ลืมบ่เศร้านะเจ้าบ่ซึมเศร้ากินข้าวหลามได้จะใดอันนี้ก็คือสโลแกนที่เราต้องเดินต่อแต่เราต้องอาศัยข้อมูลที่จะเข้ามาดูคนพันกว่าคนของเราเพื่ออยู่ยินอยู่นั้นได้ไปนะเจ้าอันนี้นะเจ้า
ตอนนี้แบตเตอรี่เตือนแล้วนะครับผมก็ถ้าจะได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้
ส่วนเรื่องของฆ่าตัวตายเจ้า ก็คือเปิ้นเป็นผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิต
พ่อกำนันสัมพันธ์ศรีจติบของเรานะฮะ
มาก่อน เจ้าก็มีความสุ่มเสี่ยงอยู่แล้วนะเจ้าเนาะตรงจุดนี้นะเจ้าในส่วนของเรื่องของแหมันหนึ่งนะเจ้าเฮากับที่ประเด็นของ
ผ่านการประเมิน นะฮะได้รับ ตำแหน่ง กำนันดีเด่นนะฮะ กำนันแหนบทองคำนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้
พชนะเจ้าเนาะในเรื่องของวิจัยของเฮาก็จะเป็นเรื่องอาหารปลอดภัยสิ่งแวดล้อมปลอดภัยนะเจ้าเพราะนั้นอย่างที่ท่านนายกได้นำเรียนนะเจ้าอบต.
ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะผมถ้า สัญญาณตัดไปจะได้ก็ถือว่าแบตเตอรี่ของผมหมดไปณตอนนั้นแล้วนะครับผม
แม่สุกรวมกับตังหลวงบ้านกำนันได้
สวัสดีครับ
รณรงค์ให้กับ ปลูกทุกอย่างที่กินนะเจ้ากินทุกอย่างที่ปลูกเราเคยสำรวจมีหนึ่งหลังปลูกอยู่80 กว่าชนิดเพราะฉะนั้นคือความมั่นคงทางอาหารมีความสำคัญโควิดมาเขาก็ยังอยู่ได้เพราะมีผักในบ้านแล้วก็ปลอดภัยโดยนะเจ้าแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมก็เหมือนกับผลงานเด่นของตังปอกำนันนะเจ้าส่วนประเด็นสุดท้าย <laughs> มอบให้นักพัฒน์นะเจ้าเนาะได้นำเรียนเจ้า